สะท้อนแสงแท้คือแดง
ฉันจะอัดตรงนี้นะ เนี่ย
อืม
ได้อยู่เนาะ ใส่มีดมา
มีดอยู่เนาะ
เอา มันก็ได้
บ่ทันล้างได
เออก็มาอันนี้ซื่อๆ ปาดนี้มันออก มาจ้า สบายดีจ้าจะมาตำกล้วยนะจ้า
สบายดีจ้า หาอะไรกินอีกแล้วจ้า
หาอะไรกินจ้า มาโกยธนีใช่ไหม
กล้วยเมืองถวันเด้อนี่
ซื้อมาแต่สวรรค์
อืม
ก็เดี๋ยวว่าจะซื้อมาแต่บ้าน
คันบานคอยนำ มะตึงงาม แบบเราเลือกเอามาโลด มีตลาดจะมาจากมือแล้วเบิ่งนี่
โอ้ยแล้วก็ปิดมาจนกว่าสิได้ขายหั่นแหละ อืม อืมจ้าตำกล้วยใส่มดแดงนะจ๊ะ
อืม
มดแดงมันจะว่าตายห่าบ่ระเบิดจัก
จัก
อืม อืม
กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนเรา
อืม ผลกะจักแนวใดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้ตกมกตกใจ
ทั้งเต้นทั้งแลนมาฝนกันนะ
<laughs> กินข้าวอยู่กะคือคือคือฝนสิตกนี่
ตอนเฮายามเฮาบ่ได้ใส่น้ำเกลือบ่
ใส่จ้ะมันจะไม่แล่นะ ถ้าใส่มันไม่แล่ถ้าไม่ใส่มันแล่ อืม
แต่ก็ยังอ่อนอยู่แต่ว่ามันเหี่ยว
อืม เอาเบิดอหลีบ่
เบิดโลด
อ่ะมันก็ได้
อืมมันน้อยๆเองเดี๋ยวเราตำ
อืมแต่มื้อนั้นฉันตามใครบ่เห็นบอก
มือนั้นเธอตำมากล้วยตึงเด้อ
หรอ
เออ อันนี้มันต่างเด้อ
ผักขะแยงอันบ่มีบ่เนาะ เบิดจ้ะเบิดแล้ว
<laughs> ถ้ากระแยงมันได้สำหรับก็เซอร์เบิดแต่เนาะ
โอ้โห รัวแปลผักขะแยงเหี่ยวจะตุ๋ยบ่
อืม ไม่ได้ว่าเด้อ
<laughs> บ่มีเด้ซะ
ไม่รัก
ยังเออรับแล้ว
เฮาบ่กวน
แม่นางง
ถ้าเฮาบ่กวนเธอเลยเพิ่นนอนแล้ว
แม่นางงงหงรับแล้วจ้าเนาะ
แม่นางหงหง
เมื่อวานนี้นางนอนอยู่
สินอนมันจะไสเอ่ย
เออเนาะนางนางบ่ได้นอนวานนี้
อืมนางเต้นใส่สะโพกโยกย้ายนมหลุดนมย่อนอยู่ว่านนี่
ไลฟ์สด <laughs> ว่าตะกี้ว่าสิมาอยู่ไปส่งเครื่องมื้อวานนี่บัดเบิ่งผัดเอ้า เช้าไลฟ์สดละสองนาทีผัดว่า คนเบิ่งสูงสุดเท่าใดเมื่อวาน
ร้อย
มองร้อยบ่
เออร้อยเศร้าร้อยฮอดร้อยเศร้าเมื่อวาน
มาจ้าไปล่างก่อนนะจ้าวัน ถ้าเบิ่งตอนยำและตอนต่ำจ้า จ้า
เบ๊ะเลยกับตุยๆแบบนี้แหละ
ต่อจ้า ยำนะจ๊ะ มันจะได้ไม่เละเนาะเขายำใส่เกลือ อืม
เสียหลายเสียบหลายบ่ อย่ายำมือกันนะ
อืม
เออโกยในมันยังบ่อ่อนอยู่
ในมันยังบ่อ่อนแสดงว่ามัน
ในมันยังบ่ทันออก
อืม ยำกล้วยจ้า เอ้า โทรศัพท์ก็คือมายืนยืนยืนหยุดน้ำ จะยำดู
กระเบื้องนี่ก็นี่นี่เฮือนนี่
เนาะ เออ อย่าต่อน้อยแล้วไปแล้วมันแลก อืม
อืม
เซฟสองแม่ครัวนะจ๊ะวันนี้ ตราแม่ครัวอ้อมในมันนำ
มันได้แล้วตัวนี้
อ่ะ แม่ติดกวทนีนะ
กะกล้วยตานี่แล้วอันนี้นั่น
มันคือในอันนี้ซะ ต่ำลงเบิดบอ
ตำโลด นายผู้ดีกิน
โอ้ย อืมอืมอืม อืมเนี่ย
อืมนี่อะไรมาเขือขนมาซื้อเลย
เนาะมะเขือ
มาเขือเอิก
สุกฮะโบ้ยเขือเอิกว่าแหละ
เขาขายโลเศร้าพันแหม
มะเขือเอิกค่ะ
เออโลสามสิบ
มะเขือเอิกขนาด
เออเขาเห็นในสะพานมะเขือใหญ่ๆนั่นแต่มะเขือขนบ้านเฮาเนี่ยนี่
อากู
เขือค่ายแล้ว เขาว่าซื้อหรือไม่ซื้อบ้ามามันมาใหญ่นะตัวมาพันใหญ่
อืม
นี่มันมาน้อย
หามาปลูก
อย่ามาโหขวัญกูเด้อ
อืม
<laughs>
จะเบิ่งเฮ็ดบ่
อืมเราเห็นเฮ็ดไว้อยู่
ได้น้อยนึงมันเฒ่าหมดแล้ว บ่ได้ไปหามัน
เราไปเอาเฮ็ด
อืม อืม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  อ่ะจักก่อนพี่น้อง
โอ้ย บัดเฮาไปต่ำนี่มันก็เละละอาด
ขาเบิ่งตอนต่ำอีก มันโอ้โหนะ จ้าสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่เธอจะถ่ายเวลาสันตุดเธอทำไมไม่มาถ่าย
อ้าว
เวลาตดทำไมเขาจะไปถ่ายลง
เธอต้องส่งสัญญาณก่อนนะจ๊ะเราจะมาต่ำ
เราต้องหาอันมาปิดหน้าด้วยนะ
ไม่ต้องปิดไม่เป็นไรน้ำมันค่อยของแท้
นี่ดิเออ เออ เราจะมาทอด
จ้าของแท้เบิร์ดนั่นแหละ
ตีนนะจ๊ะกับตำกล้วยกินรอบ
อลีน้ำ ค่อยทอดไว้ค่อยจะเด่นเลย
แรงๆนะจ๊ะ เซฟน้ำเหมือนเดิมจ้า
ซอสนะค่อยไปตัดไม้อันช่างไพ่ไม้คนเดอยู่กับพี่
<laughs> อ่าเออ
เกาะกำบังคอยเด้ออันนี้เด้อ
เออเกาะกำบังเจ้าเกาะกายสิทธิ์บ่
เกาะกำบังเด้ออันนี้นะ
เกาะกายสิทธิ์จ้าอืม
มันบ่เป็นอย่างนี้เขาสิเอาลอกใส่ให้เบิ่งหนึ่ง
อืม
อย่าฝ่าวเด้อเคมันไม่หันมันยังไม่เด็กนั่น
อืม เขามีแต่เซฟกระทะเหล็กเนาะอันนี้เราคือเซฟกระทะทองแดงจ้า อืม ทอดตีนนะจ๊ะ
กังออกมานั่งคกมุก
อืม
จกกีดักออกมาแย้งเหมือนแม่นแกงงัวน้อย
<chuckles>
เขาเสียวไส้จะบ่ไส้ดอก
เอาเอาเอาเออเออเพิ่นสลึมสลือเด้อเออ
ว่าเขาเสียวไส้น้ำจะไม่ต้องไส้ดอกจะนะ
อย่าพาวอย่าพาวมันยังบ่ทันอันนั้น
ไม่พาวเขาเสียวไส้ให้
มันยังบ่ทันได้ไหมบัดแล้วมันสิติดก้น
ไม่อีหยัง
อ่ะมันบ่ทันร้อนแห้ง
อาจจะลอง
อืม
เดี๋ยวคืองูเห่า
อันนี้มันบ่ทันได้ร้อนนะจ๊ะนี่น่ะ เนาะ
น้ำมันเก่ามันก็ดี
จอดเบิ่งดูอันน้ำอันหนึ่งจอดลงไปดูอันหนึ่ง
อืมอย่าพาว เขาจะเอาไส้ให้
จอดลงอันหนึ่งระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ
เขาจะเอาไส้ให้อย่าพาว โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ยังบ่
โอ๊ยบ่ยังบ่ได้ร้อนได้อิหยังซ้ำ <laughs>
<laughs> ผู้ทอดเมื่อวานมันไปตายใช่ไหมมันนอนดื่มอยู่ฮันบ่
อืม
เนี่ยมันมีทีมันจะบ่น้ำมันจะบ่ลงมันจะบ่กระเด็น
เริ่มแล้วนะคะ
ยังได้มันหองอยู่บางแน่นั่น
หรอ เริ่มแล้วนะจ๊ะเริ่มแล้วนะจ๊ะ
ว้า
ระวังน้ำระวัง
ย ไปตู้มาเอาลงนะแม่ให้ว่าพูดไม่นานนั่นจะเอามาคิดค่าในที่
เออ
ให้เอาน้ำเจอ
เออ บ่แม่นน้ำมันแอดสตาร์เออบ่แม่นน้ำมันรถไถนะจ๊ะรอบนี้ก็คือน้ำมันพืชนั่นแหละจ้า
นั่น
<laughs> เอาลงครึ่งหนึ่งหั่นก่อน อืม พอน้ำมันสิคะล้นบ่ได้ถ้ามันท่วมท่วมท่วม ทุจ้าอ้าวบ่แม่นทุจ้าแล้วบ่เทื่อหนึ่ง
สวัสดีจ้ะ เออคุณยังไม่เคยคิดจ้ะ
อ้าว อืม
ข้างอันนี้กับข้างบ่ได้หย่อนเด้ออันนี้เด้อ
อืม
ทีนี้จะไม่ได้ย้อนจะงุ้มปุ๊บลงไปนั่น
อืม
งุ้มลง งุ้มอัดไว้จ้ะค่ะ
นี่กระดิกจะค่อยค่อย
เออ
เออ
นี่น้ำจะเอามาหนึ่งนี่ซบใส่หัวเจ้า
เออ
เออเจ้าคนเนาะ
เออ
เออ
อ๋อมันไม่ได้มันไม่ได้
เออ
มันเดี๋ยวขีดค่ามหนึ่งออไม่ได้
นั่นแหละบัดนี้
เจ้าจะมากินข้าวปุ้นเด้อจังไรตามโกมีเบิร์ดเด้อ
โพดโพกระดากเนาะอืมโพอื
ตัวบนหนึ่งเนี่ยถึกไทยฮีค่อย
ม <laughs> ตึกกะฮีมีแฮงยาวบ่เออกินข้าวปุ้นย่าอีกแล้วเนาะ ย่าบ่ซ้อนเอามาให้เออแม่บ่ซ้อนเอามาฝากลูกไฟจ้า
ระหว่างยาบาซอนเด้อยาตันเด้อ
อย่าบ่สด
อืมย่าบ่สอนว่าซั่น กินอีกแล้วได้เอื้อย
อย่าตุ้ยตุ้ย
โคตรลีเลยนะ
พูนจ้า
มันนี่ยังมาทันได้ย่อย
มาแล้วจ้าทุจ้า
ลองลองแรก
ทุจ้า <laughs> รอนะจ้าวันนี้ทุจ้า อืม
ให้สิบย่างยาเฮ็ดให้เนาะ
อืมลายตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอะไรนำ คืออยู่บ่
คืออยู่คืออยู่
อืม
เอ๊ะฮะ อาพ่อใหญ่แบ่
อ่า อือฮึ จ้า
โอ้ยฮีเคยเลิน
อืมเฮ็ดอิหยังกวะ
ฮีเคยเลิน
โอ้ อืม เจ้าหิวรั่วๆอยู่อือ
เขาฮีเคยเลินเด้
โพดโพเนาะ อือ อ๋อ อือ ๆๆเออ
มันเป็นตาหมุนนี่ได้นี่นะ
สาวตัวเดียวนี่บ่ อือ
พอไปจ้าเธอทำไมใจในเมื่อย่างเป็นฮีเลินฮีบาป
อากูย อืม
เออ
<chuckles> แล้วก็นุ่งเสื้อแขนสั้นเนาะ อือ อืม เอาพอเหลืองๆนำแล้วก็ออกโลด อันนี้มันยังไม่เหลืองนะจ๊ะ
เฮาเฮ็ดกันเจ๊ได้จนมันออกจนอันนั้นเฮา
ได้จ้า ระเบิดจนปรมาณูบ่ โอ้
น้ำยัง ไปเอาอ้อพาโมนั่น
มันนำในพาหมอนั่นแล้ว
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย
แข็ง
เดี๋ยวนะคะ
ไผโคท่าทอดตีนไก่
เอาผ้ามางุมบ่
ตีนไก่ในบางเดือนนั้นอยากคือมันอยากกลับกับปันโชโม่นั่นแล้ว เอาไปสิกาเข้าไปไกลมันบัดนี้
<laughs> เออ
หาไม้มาตอดแม่ เจ้าของดองยาว
อืม เออ ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ตู้ผ้าห่มเฮ้ย
สิไม่ไหม้เลยได้น่ะ ว่าเขายังมีแข้งคอยต้นเด้
เด้เฮ้ยเอาพลอยเดี๋ยวไปเคลียร์เป็นอะไร
เออมันเดอะมันกระดอนแห้งอยู่ได ไปตัดเอาไม้มาให้เจ้าเด้อ
เออ ไปตัดเอาไม้ไผ่นะเฮ้ย อืม เฮ้ย
สุภาพค่อยว่าสุภาพบริตัดเอ่อผ้าตีนมันผ้าองค์มันบอกว่า
บ่
ผ้าอันนี้มันนี่นี่
ไผมีวิธีทอดแล้วบ่ให้มันน้ำมันแตกพี่น้อง คอมเมนต์มาจ้ะ เดี๋ยวนี้เข้าใกล้บ่ได้นะจ๊ะ ว่าแม่นหางแตนจ้ะ อืม
พี่ตุ้ย
<laughs>
มันไม่ไหม้แล้วเร็วๆ
มันไม่ไหม้แล้วนี่
พวกมันเฮาผ้าอันนี้บอกว่านี่โป่งอันนี้มันนี่
ครับ มันจังบ่อันน่ะบ่
ฮะ
บ่ได้ผ่า เออ ผ่าน้ำ ตำนานใหม่อีกแล้วจ้า ตำนานใหม่เกิดขึ้นจ้า
มันดำแล้วเธอ เห็นเล่นไรกว่า เธอมันดำแล้ว เรียรอแน่ จะจับเฮ็ดอีหยังอันนี้น่ะ
มันพอแล้วจ้าเจ๊ตุ๋ย
ผู้ใด มันโพงมันโพง
ไอ้ที่ไปปงอ่ะ
โอ้ยมันดับมันนั่นแล้ว
อ๋อแม่
อุ้ย
มันใหม่แล้วมันใหม่แล้ว
พาหมอมาพาหมอมา
มันไหม้แล้ว
พาหมอมา
มันไหม้แล้วผ้าหมอหันปิดเถอะแม่
อย่าพาอย่าพานะคะ
เอาผ้าหมอออกก่อนผ้าหมอปิดแล้วก็ <laughs> อาสุเจ้า เอาปิดแล้วก็เอาลงก่อนอือ <laughs>
เออ เออ เอาเอาไป
เอามา
เอาหยังจะพาเอาป้าไปให้มันหน่อยก่อน
เอาคือมาถอกทีมซะ
พอยังกิน
บ้าได้ โอ้ยพี่แค่เขาเครื่องดิ
ไม่ใส่ใส่อะไรกระต๊อกกระแตะเจ้านะ
พูนอยู่น่ะเดี๋ยวน่ะ
ห่ออยู่
เอาผ้าบัดนี่
เอาไม่คีบมันคีบเอาอะ
ตุยตุยผ้าตีนมันบัดนี่ ผ้าองค์มันน่ะ
มันไหม้แล้วนะ
โอ้ยเอาไม่คีบไม่คีบออกเฮ้ย อืมจะจะไปคือละเด้อ
ผมพี่มองผมกับหอยไว้ในหูดังนั่นนะอ่ะด้วย
เอายังคีบแล้วบัดนี้
<laughs>
เอานั่นได้เล็กขีดนะ
ได้คิดตัวน้อยนะ
ขอคือสมาเสี่ยงชีวิตขับแท้
บออันนะอัด
ฮะ
เอาอันนี้เง่งใส่แล้วก็เอาอันอันจองเฮานี่เขี่ยใส่โลด ให้ตุ้ยตุ้ยเฮ็ดนะ <laughs> บ่อยากเอาชีวิตไปโอ้ยเฮาสิเฮ็ดอยู่ได้น้ำมันน่ะบ่ยันว่าไปเทลงไปนั้น
เนาะ
อืมเนาะ จักผู้ใดพาเฮ็ดแบบนี้นะจนไหม้ๆเบิด
แม่มันยึงตีนขึ้นคือมันจะเตะปากนี่
<laughs> เอาเบิ่งดีๆนะปะจ้ะ
เออ
ฮุบแควไว้เด้อ
เฮ้ย
หืม
เสียดายเด้เสียดายเล็บมันได้ตัดออกทิ้งจนเบิด
เป็นอะไร อืม อืม
คำว่าคำบอบบางนะหญิงน้ำ
เออ <laughs> ยิงน้ำอย่าเอาน้ำมันลง รอบสองจ้า
รอบสองสีสุกไว้อยู่
อืม
เธอโหปลูกโลกกำลังระบาด
เอาลงจ้ะ อืม
ลูกกระลูกน้ำมันพืช
วู้
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยไม่มา ว้ายพาหมอมา
เอา เอา เอาน้ำ
เอาครัวไหนล่ะ
อืม
เอาเอาลงไหม อืมมันก็ยังแตะจะมามาผ้าแล้วกันแหละ
อืม โอ้ เนาะ <laughs>
ลงมาก่อนน้ำ
เอาลงเบิดลงเบิด
เออเอาลงรถแบบนี้นะ
เอามือหุบโลด
เอา เอาไป
หาหมอง่ายๆนะ
เอามือนั่นฮุบทีมแดงลงมาเดียวนะเฮ้ย อืม
เออมันเบิดแล้วมันเบิดรีดแล้ว
มันเบิดแล้ว
มันเบิดรีดแล้ว
อืม อืม
น่ะมึงสิเก่งซำใด
อืม ตำนานใหม่ได้เกิดขึ้นอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน
โอ้ยยันผ่าดังดิ
มันเป็นอะไร
เอาไม่มาคนหม้อ
อืมเนาะ
เอาว่าเขาก็ค้นอยู่แล้วพอนั่น
ค่อยนะไม่ได้ย่านผ้าดังเดี๋ยวนี้ค่อยย่านจะตดเซอ เอา เอาเอา
พูดเขาอยู่อื่นแล้วก็จะไปกินก่อน
ป๊า
โอ้
ดอีหยังก็น่ะเปียกเบิด
อืม
ฝนสาดค่ะบอ
ฝนเอ้ย
มันขีด
ฝนตก อืม <laughs>
โอ้โหบักแตะ
สาวอาจคอนั่งบอบบางนั่งยาน้ำมันถึกนั่งมาอยู่กระเจพี่
อืม เนาะ
แล้วก็คนโต
พูดว่าบ่บางเนาะ
พูดมาบอบบางเนาะ
เจ้าจะพาเอาไปไก่เลยตุ๊ตู่เจ้าจะนั่นได้ป่ง
อืม
เราบ่ได้มีแนวป้องกันคือเจ้าเจ้าละมีพาสลง
ได้นี่ เออ
อืม
สรุปกับมันยังบีแข้งเขาจนโพ่ง
บีแข็งเธอนั่น
อืม
โอ้โห
โพดว่าน้ำมันกระเด็นพี่น้องเอ้ยเต็มเบิดพื้นน่ะจ้าตะหลิว
ตะลิ้วบอนะ ตะลิ้วไม้ไผ่
ตะหลิว สองพันยี่สิบสี่ เนาะ
จะรีบออกใหม่ปีสองพันสิบสี่ชาวสี่
อืม
อันทีมงานพี่บ่าพี่บ่อนี่หาแต่แนวสิแตก
อืม <laughs>
กี่มันสิบ่แตกหลานบ่บัดนี้นะ
กินนะพระท่านได้ย่อยซ้ำ
อืม
ยัดเข้าไปอีกเลย
อืม อื้อฮ
กูว่า
ื
กินอะไรก็กินมาเลยเฮ้ยมึงขึ้นไปนั่งกินอยู่หวังนะ
อ เนาะ
เออ
ขึ้นไปนั่งกินอยู่เคิงอยู่เทิงพู้
เนื้อแข็งลงมาเนาะ
อืม
กินอะไรก็แต่บอกคากเพิ่นบอกคือเขานะหาหมองกินอยู่งาใหม่แถวน้องน้ำ
อืม
เอามาลาลงไปกินใต้น้ำ
<laughs>
ไข่ยังไม่ได้
จมก่อนบ่ มีดเพิ่นน่ะเสียเลยบ่
กล้าแต่ว่า
อืม อืม
ในน้องน่ะบ่
อืม
นี่แต่กระโจกอะกระโจกไม่มือ
นั่นคือตำมะกล้วยมะเกี้ยจะทอดยัง
จ้า ทอดตีนไก่จ้า
วันอะไรเหรอ
เอาใหม่ๆนะน้ำ
มันไหม้แล้วนี่
วันเกิดเหรอ
ถ้าจะขนาดนี้อ่ะ ไม่ตุ้มผ้าห่มและใส่หมวกกันน็อกเลยพี่ตุ๋ย
เนาะ
ไม่ค่ะงั้นมันไม่ใส่ผ้าห่ม
อืม โอ้ อื
ตื่นขึ้นมาตีงทิ้งแล้วมัน
ม กินจ้า
บ่ได้ให้ว่างเว้นเนาะ
แม่นว่านะขึ้นไปนั่งเย็นแข้งกินอยู่รังกะซีบุเนาะ
อืม <laughs> ขึ้นมาแล้วเจ๊ตุ๋ย ก็ไปกินอยู่คือพู้ อืม จ้า
โอ้ยซึ่งดิ
มันเป็นแนวเหรอ
ซึ่งเด
ข้าวปุ้นแม่ย่าแซ่บอยู่บ่
เห็นคลิปโพเลยซึ่งโอ้เห็นคลิปโพเลยซึ่งเด
อืม เนาะ โอ้ ผมเข้าปากดูอีหลีแม่ใหญ่
อืมชิดชิดผมแน่
อืม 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 ไปจ้า อืม เนาะ เจ้าคือบ่เอาทรงนี้ลงไปหาย่าเอื้อย เนาะ แอ๊บแบ๊ว อือ แล้ว <laughs>
เอารถติดก็
อือ อื
เอา แล้วอีกก่อนมาถ่าหมา
ม <laughs> อ้าว <laughs>
ผู้บ่าว
อืม อืม
บอกค่ะเขาหายถึง
เราอีกก่อนมาทาหมามั้ง เอาเราอีกก่อนขี่รถที่มันมาทามาหล่อดิ
อืม
สอนแล้วใดงามป่านนี้
เนาะ อืม
มันต้องหนึ่งตรงนี้ ก่อนมันต้องหิวไข่ผม
<laughs> อืม อื
ข้าวปุ้นนะกินเด้อพยากเด้อน้ำมันอยากนวดเลยเด้อ
ม เนาะ มีความแอ๊บบงแอ๊บแบ๊วเนาะ คือสาว สิบสอง สิบสาม อืม อืม <laughs> อืม
งาม ขี่รถเมื่อบ้านนะจนคนท่วง
<laughs>
งาม
งาม
จนจะแบบ
อืม อืมไปจ้ะ
ยังมาคิดเสียดายอะตอนนี้
แต่น้องตังเฮ็ดโจกงก ท่านอยากจกมาเลยนะ
อืม
ไอ้บ่หาเขาจักดี น้องนี่นะฮีตดได้
อืม อ้าว เวอร์ชันใหม่มาแล้วจ้า อ้าวจ้าเนาะเออรอบนี้คือว่าใครๆเนาะ
ไข่จากไหนมันลงออกเบิดแล้ว
มันก็ มันก็แค่คู่คู่คู่รอบเลยนะคันคอยเฮ็ดนะ
จ้า
นี่กันบ่ผ่าท้องก็ซ้ำนั่นแหละนั่นน่ะ
เออ เฮ้ย อืม
เหลืองคักเนาะถ้าเป็นใส่เปงทอดเต็มนะครับ
เนาะ เออ อันนี้ไม่ได้ใส่สีนะจ๊ะทุกคน เนาะอืม ไปจ้าทาตำบาดนี้ ตำกล้วย ตามกล้วยทะนีนะจ๊ะตำกล้วยสนีทะนีเออ
กล้วยตานี
กล้วยตานีนะจ๊ะครกใหญ่เด้อจ้า ฝีมือคุณนำเซฟกระทะทองแดงจ้า
เซฟกระทะเซฟกระทะดอนบ่
อืม
อาร์ตี้ เปลี่ยนกันเกียร์
อะไรนะจ๊ะอ้าวโห
วันไหนจะเปิดรับเพื่อนๆที่บ้าน
ก็มาสิ
ก็มาสิคะบ่
อืม มาจ้าเต็มครกเต็มยังอีกแล้วนะจ๊ะ
เราก็ต้องตักให้มันเละๆก่อนทางผงครับ
อืมโอ๊ยเสียดายแต่บ่มีอันนั้นเนาะบ่มีบัก
อันกินครับบ่
ฮะ
ได้ยัง
อ้าวมะเขือเฮ้ย
เออมะเขือเออมะเขือข่ายนะ
อืม อืม เนาะ ตำจ้าตำจ้าเต็มครกเต็มยังนะจ๊ะ ตำใส่หมดแดงจ้า
มีมดแดงกับ
มีมดแดงเนาะกับมะขามเนาะ
มะขาม
มะนาวอีกเอ้ามะนาวกินส้มแล้วจ้า อืม ใส่ปลาร้านะคะ สามพันปีเนาะเออเพื่อความหอม
มันบ่เป็นโตค่อยว่ะ
อันใด
โควิดมานี่แหละใครกับเฮ็ด ยูทูบ
อืม ปลาแดกปลาซิวบ่เฮ้ย
ปลาขาวแต่ว่ามันเป็นปลาแดกเก่าแล้ว
อืม
มันอยากไปเปื่อยแล้ว
ปกติของเขาน่ะสองสามพันสองสามพันเขาก็ลงสอง
อืม ตามยวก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  อืม อืม อืม
อืมมะขามไม่ต่ำแต่เล็กก็ดี มันบ่อยากเละ
ให้มันทั่วเด้อบักขามเจ้าน่ะเด้อ
ฮะ
ให้มันทั่วเด้อบักขามเจ้าน่ะเด้อ อืม อืมจ้า
อ
อืมื
ม
เต็มหม้อเอาตกกระโตกซะเด้ออืม
อืม โคกนักโคกนัก
อืม
อืม
โอ้ยเนาะ แซ่บด
สองีสี่ หกแปด
อืม ไปไปกินพี่น้อง
คือเจ็ด
เอา
บ่วงหาย
เอาบ่วงยาวนะเฮ้ย เอาล่ะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะไปกินตำส้มนำกันเนาะ
อืม